สวัสดีครับสวัสดีนะทุกท่านนะครับ วันนี้ออกมายิงปลาเช่นเคยครับ มากับน้องโด่งวันนี้กำลังจะขึ้น อุ้ย กองความกองความกองความ กำลังจะ ไปนั่งห้างครับกำลังเดินลุยน้ำอยู่ เดี๋ยวกองจะตกน้ำเดี๋ยวเราไปเจอบนห้างเลยดีกว่า วันนี้แดดไม่มีครับแดดบดบด ไม่บดก็ครึ้มเลยล่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันบนห้างเลย อาจจะตัดไปช็อตตอนเจอปลาเลยก็ได้ เพราะว่า ไม่รู้จะเจอปลา หรือเปล่านะครับ โอเคครับ โอเคครับพี่น้องโน่นน้องดง กี้ไปเมื่อเช้าไปนั่งนู่นมาห้าง สองสามชั่วโมงแล้ว ไม่ได้ยิงปลาสักทีเลยก็เลยกลับขึ้นมานั่งต้นไม้นี่ ได้นั่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยได้ยิง ตัวนะครับหงายท้องอยู่ ผมจะดึงเชือกให้ดู กล้องมันรุดซูมนี่ ตัวขาวๆอยู่นู่น ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า น็อกคาที่เลย โอเคครับ โอ้ยช่อนนี่ว่าโดน ยิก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 เลย ไอช่อน เอ้ยช่อนเลยโด ไอโดวะไอโดไอโด เฮ้ยเล็งยืนตั้งเล็งตั้งนานแล้วมันป่าอะไร มันป่าหรือมันค้อนไม้ ช็อตนี้ได้ช็อตนี้ได้เปิดกล้องทันเว้ย เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนู่นปลา นิลที่ยิงง่ายท้องไว้ไม่มีช็อตยิง